สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลขทุกๆท่านนะฮะ คลิปนี้เป็นชุด ดับนะฮะ2ตัวล่าง และ2ตัวบน เป็นชุดเลขดับนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีกี่ชุด <laughs> บางทีไม่ได้ลง บนนั้นน้อยหน่อยนะฮะบนนั้นน้อยหน่อย9 5 45 46ชุด ส่วนล่างนั้นเยอะหน่อยนะเยอะกว่าเก่า ล่าง55 56 57 58 59ล่างมี60ชุดนะฮะ60ชุดงวดนี้ จัดไปเลย60ชุด บนน้อยหน่อยเพราะว่า เลข มันเหลือเยอะ ก็เลยต้องน้อยๆหน่อย งวดนี้บนกับล่าง เผลอๆออกเหมือนกัน <laughs> ถ้าออกเหมือนกันก็ดีนะฮะ สมมุติว่า ข้างบนออก02ข้างล่างออก20เนี่ย <laughs> ก็ดี <laughs> มันจะได้เหมือนกัน วันนี้ก็จัดมาทั้งหมด8ใบนะฮะ8ใบ แต่ไอตัวที่ชอบไอเลขที่ชอบนั้นได้มา3ใบเอง ไปถามเขาไม่มีแล้วก็เลยต้องเอาชุดกันมา อีก2อย่าง ส่วนชุดที่เราเก็งเอาไว้ชุดเดียว เพิ่งได้มา3ใบเดี๋ยวพรุ่งนี้หาใหม่ วันนี้เป็นไงฮะ เลขฮานอยที่ผมให้ไปเมื่อเช้า เข้า ระเบิดระเบ้อไหมฮะ ระเบิดระเบ้อ แต่ผมไม่ได้ทำสถิติมาไม่ได้กดดูนะ ก็ ให้วิ่งรูด1กับ3นะฮะ หวยออก37ล่าง37ล่างก็ตัวนี้นะ แล้วก็1 3 4บนก็3เข้าทั้งบนทั้งล่างแล้วก็1มาบน ส่วน พิเศษ ข้างล่างออก71ฮะ7117ก็ตัวนี้ มีทั้ง2อันเลย แล้วก็ ปกติเข้า13ฮะเข้า13เลยก็ตัวนี้เลย เข้า13แล้วก็ VIP เข้า37ตัวนี้ก็วิ่งลูดก็เข้าอีกนะฮะ37มาเยอะ <laughs> คือ ส่วนศูนย์ที่บอกว่า ตัวเดินนะฮะผมให้ในกลุ่มไปว่าตัวเดินผมพูดใน YouTube หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ในกลุ่มนะผมเขียนว่าตัวเดินก็คือ0 0มาก็064ฮะ064มา VIP ก็ได้ค่ากับข้าวกันไปนะสำหรับคนที่เชื่อผม ผมบอกแล้วนะฮะ หวยผม เน้นที่ตัววิ่ง เฉพาะกิจท่านวิ่งอะไรก็ได้ตังค์ แต่เลือกเอาตัวเดียว วิ่งบนล่าง นะออกกำลังกายบนล่างเลย ถ้า3ท่านได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ท่าน1ฮะ1ท่านได้บน แต่ถ้า พิเศษถ้าวิ่ง1ท่านได้ล่างท่านก็ได้เยอะหน่อยวิ่ง1บนล่างท่านก็ได้เยอะหน่อย แต่ได้แน่ๆได้ค่อนข้างจะชัวร์ ก็ ตรุษจีนเขาก็ทาง ฮานอยเขาหยุดตั้ง4วันนะ4 หรือ 5 วัน แต่ส่วนผมนั้น อาจจะหยุดยาว นะ เพราะว่า ทำไปแล้วเราเสียค่าเน็ตคนเดียว ไหนจะ อะไรเยอะแยะต้องอยู่กันดึกๆดื่นๆเสียค่าไฟแต่ว่า เกือบเดือนนะฮะไม่มีใครช่วยค่าเน็ตเลย ก็ท้อเหมือนกัน ผมสู้มา หลายปี หลายปี เสียค่าเน็ตค่าไฟ ค่ามันสมอง หลายปี โดยไม่ ได้ขอความช่วยเหลือจากใคร ดูกัน คลิป เมื่อปี62-63นี่คลิปหนึ่งดูกันเป็นแสน เป็นแสนนะ คิดดูเอายอดผู้ติดตามตอนนี้ 30,000 ไม่ขึ้นนะเท่าเดิม 32,000 33,000 เท่าเดิม ก็ แต่มีคนดูคลิปอยู่แค่ 1,000 กว่า 2,000 เต็มที่ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร ก็ตั้งใจว่าจะหยุดนะที่บอกพวกในกลุ่มไปแล้วว่าจะหยุด ส่วน ใครจะอยากได้สูตรก็เอาสูตรไปทำกันเองดีกว่า ไปทำกันเองเลย สูตรผมไม่ปิดบังหรอกผมให้หมดนั่นแหละ เพราะว่า สูตรเดียวมันมีอยู่สูตรเดียวนี่แหละ สอนวิธีการ ดึงตัวเลขขึ้นมาผมสอนให้ได้ แต่ว่า อย่าลั่นอย่างเดียว เลขที่มันขึ้นมาเนี่ยเราอย่าไปลั่นมัน ผมเคยลั่น ไอ้เฮ้ยมันไม่มาแล้วมันมาแล้ว ก็ไปเอาไอ้ตัวที่ คิดว่าทัวร์แต่ที่ไหนได้ มันมาแล้วมันก็มาอีก <laughs> เราก็มาเสียดายเฮ้ย ไม่น่าลั่นเลย ก็หยุดกันหลายวันนะฮะหยุดกันหลายวัน ก็ได้ค่ากับข้าวกันไป วันนี้น้องโตโต้ก็ ย้ายออกจากห้อง ICU แล้วนะฮะ ไปอยู่ห้องก็เป็นห้องแยกห้องแยกไม่ได้อยู่ห้องรวมเพราะต้องรอดูอาการหลายวัน แล้วก็ต้องเขาบอกว่าต้องสอน วิธีดูดเสมหะวิธีอะไรก็แล้วแต่หลายอย่าง แต่วันนี้ผมบอกแล้วผมไม่อนุญาตให้พยาบาลทำแผลเพราะว่าเอาครีมไปทาแล้วแผลมัน ลามก็เลยไม่อนุญาตผมไปใช้ ยาผงใส่เองวันนี้นอนหลับปุ๋ยเลยพอใส่ยาปั๊บแล้วก็ไม่ให้ปิดพลาสเตอร์แล้วเอาพลาสเตอร์อะไรไปติดปิดก็ไม่รู้ เม็ดผื่นขึ้นไปหมดติดเหนียวเลยแผ่นพลาสเตอร์ใสอะ ไปปิดหัวเด็ก ก็ งวดนี้ บนนะฮะบนดับบนมีอยู่แค่95 45ก็46ทั้ง77นะฮะจริงๆจะให้อีกแต่ก็กลัวพลาด ก็เอาไปแค่นี้แคปไว้นะฮะแคปไว้ เพราะว่า นี่นะฮะ ชุดดับบน50เอ้ย ไม่ได้ลงนะ3 4อะไรอ่ะ9 5 45 46ชุดนะฮะ46เดี๋ยวเขียนก่อน46ชุด ส่วนดับล่าง นั้นมีทั้งหมด60ชุดนะฮะ60ชุดเดี๋ยวขยายหน่อย จะได้สวจะได้มองเห็นกันบ้างผมใช้ปากกาเล็กเขียน เพราะว่าปากกาใหญ่มัน <laughs> ดูยังไงก็ไม่รู้ มันไม่ใช่สีน้ำเงินสีมัวมัว ดูนะ ก็ ไล่ให้หน่อยก็ได้สำหรับล่างนะฮะมี 4004 4114 4334 44 4554 4664 4774 4884 84นี่ระวังไว้นิดนะฮะ 4994 70 07 71 17 72 73 37 75 57 74ไม่มีนะ7 74มีเปล่า76 67 77 78 79 60 06 61 16 63 36 62 62นะฮะ63 36 65 56 66 68 86 68ไม่มี86นะฮะ69 96 30 03 32 33 35 53 38 39 02 12 42 52 92 22 05 09ข้างล่าง 02แต่20ไม่มีนะฮะ20ไม่มีมีแต่02ก็60ชุดนะฮะ60ชุด ถ้าอยู่ก็ ถ้าดับอยู่ก็เหลือแค่40ชุด ก็เอาไป ตัดนะฮะเอาไปตัดเพื่อลดต้นทุนกัน เพื่อลดต้นทุนกัน คราวที่แล้วก็ เบอร์ไปลงเอา47ด้วยที่จริงผมเว้นไว้ตั้งแต่หัวแล้วว่า47แต่ผมจะไม่เอาเพราะว่ามันตรงกับเลขเด่นของผมก็คือ469ก็เลยพลาดเป้า ไปอยู่เอาท้ายเลย ก็อย่าลืมนะฮะใครจะร่วมมาทำบุญ สร้างพระก็เชิญได้นะฮะเชิญได้วันนี้ก็ มาหนึ่งท่านเอามาให้ที่บ้านเลยเอามาให้ที่วัดเลย ร่วมกันสร้างบุญจะกับอาจารย์เขาฟันมา319ฟันไป300เขาก็ยังนึกถึงบุญคุณผมนี่นะฮะ คนที่ว่านึก กตัญญูรู้คุณคนนะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แล้วก็จะมีโชคมีลาภเรื่อยๆ ผมเชื่ออย่างนั้นนะบางคนร้านอวดเก่งเก่งกว่าอาจารย์ก็มี ก็ เก่งกว่ามันก็ <laughs> ยังว่าแหละ <laughs> ไม่มาล็อกไม่มาล็อกนั่นแหละ บางท่านก็แก้ตัวบอกว่าเลขอั้นบางไม่ เห็นอั้นเลย ก็แก้ตัวกันไปผมไม่ได้ว่าอะไร ก็คลิปนี้ ออกใครจะช่วยน้องโตโต้กันนะฮะออมสิน 02 04 07 08 5792 นะขอบคุณครับนะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วย เพื่อช่องจะได้ เปิดกั้นการมองเห็นมากขึ้นคลิปนี้ ก็ขอให้ทุกท่านนำตัวเลขที่ผม นำมาให้เพื่อนๆได้ไปตัดนี้ตรงใช้อย่างพิจารณาถ้าตรงกับสิ่งที่ ตรงกับเลขเด่นที่ท่านชอบก็ เว้นไว้นะฮะเว้นไว้ <laughs> ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะคลิปหน้าก็จะเป็นอะไรล่ะ <laughs> 2ตัวล่าง2ตัวบนละมั้ง คลิปนี้สวัสดีครับ